บทที่ 2 คุณพ่อแสนหวาน แสนรักเลี้ยงลูกอย่างไร ยากเกินกว่าที่สมุทรจะหยั่งรู้ เขารู้แต่เพียงว่าแสนรักเป็นแม่ที่ดี ใส่ใจและเป็นห่วงลูกมาก ขณะเดียวกันก็สะเพร่าอยู่ไม่น้อย กล้าปล่อยลูกไว้คนเดียวได้อย่างไร แม้ว่าจะแป๊บเดียวก็เถอะ ถ้าเป็นเขาเลี้ยงนะ เขาจะไม่ให้ลูกคลาดสายตาไปแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเลย คิดแล้วก็ขับรถไปด้วยอย่างหัวเสีย นึกอยากจับแม่เลขาตัวดีมาอบรมเรื่องการเลี้ยงลูกของเขาใหม่เสียหน่อย แต่ก็ไม่รู้จะไปพูดว่าอย่างไรดี เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เป็นแสนรักคนเดียวที่เลี้ยงดูแสนหวานมาจนถึงตอนนี้ เขาไม่มีบทบาทอะไรในชีวิตลูกเลยแม้แต่เรื่องเดียว ขนาดชื่อพ่อยังไม่ใช่ชื่อเขาเลยด้วยซ้ำ คิดคิดก็ยิ่งหงุดหงิดเท่าทวี ก่อนที่ความหงุดหงิดนั้นจะเริ่มกลายเป็นความรำคาญ เมื่อเม็ดฝนเริ่มโปรยปรายลงมาบนกระจกหน้ารถ ฝนตกก็ยิ่งทำให้รถติด กว่าเขาจะกลับถึงบ้าน คงจะสบถคำหยาบคายออกมามากมายเป็นแน่ แต่ไม่ทันไร สมุทรก็ต้องสบถออกมาจริงๆ เมื่อสายตาเจ้ากรรมดันเหลือบไปมองยังป้ายรถเมล์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหน้าบริษัทมากนัก และเหตุผลที่สบถก็เป็นเพราะเขาเห็นร่างระหงของหญิงสาวคนหนึ่งยืนหลบฝนอยู่ ไหล่ข้างหนึ่งสะพายกระเป๋าสัมภาระต่างๆ ส่วนไหล่อีกข้างมีเจ้าตัวเล็กพาดบ่า นั่นมัน รักกับหนูหวานไม่ใช่เหรอ สมุทรพึมพำ เพ่งมองก็พบว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ผิดเพี้ยนไปเลยแม้แต่น้อย เป็นแสนรักกับแสนหวานจริงๆ สองแม่ลูกหลบฝนเบียดเสียดกับผู้คนอยู่ใต้ชายคาป้ายรถเมล์ป้ายนั้น ทำให้สมุทรต้องรีบตีไฟเลี้ยวเพื่อเข้าซ้ายและไปจอดเทียบฟุตบาททันที แสนรัก จอดรถได้ก็รีบพรวดพราดลงจากรถ ปากร้องเรียกชื่อของหญิงสาวเสียงดัง ขณะที่คนถูกเรียกหันไปมองตามเสียงด้วยสีหน้าเหลอหลา คุณสมุทร มานี่ได้ยังไงคะ เจ้าหล่อนถามด้วยความสงสัย โดยไม่ได้สังเกตสีหน้าของสมุทรเลยว่ายับย่นแค่ไหน ผมต้องถามรักต่างหากว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ เขาถามกลับ ผู้คนไม่ได้สนใจเขาที่ส่งเสียงดัง แล้วปล่อยให้เขาได้คุยกับอีกฝ่ายตามลำพัง รักก็กำลังจะกลับคอนโดน่ะสิคะ ถามอะไรแปลกๆ ที่ต้องถาม ก็เพราะว่าการกระทำของหญิงสาวมันแปลกนั่นแหละ ปกติแล้วเธอไม่ได้เดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนี่นา แล้วทำไม รถของรักไปไหน สมุทรออกปากถามทันทีด้วยอยากรู้ แสนรักขมวดคิ้วน้อยๆ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณสมุทรล่ะคะ ฟังคำตอบแล้วอยากจะจับมาฟาดก้นแรงๆนัก ไม่เกี่ยวได้อย่างไร เอาลูกสาวของเขามายืนตากลมตากฝนอย่างนี้ยังจะบอกว่าไม่เกี่ยวอีก ตอบให้ตรงคำถาม ผมถามว่ารถไปไหน เขาเลยกดเสียงต่ำถามไปอีก แสนรักสูดหายใจเข้าเต็มปอดแล้วบอกออกไปอย่างไม่มีทางเลือก ขายไปแล้วค่ะ ขายทำไม อ้าว ก็เอาเงินมาเลี้ยงหวานไงคะ ถามมาได้ ก็เขาไม่รู้นี่นาว่าเธอต้องหาเงินด้วยวิธีนี้ แต่เมื่อได้ยินคำตอบจากริมฝีปากสีสวยแล้ว สมุทรก็ใจเย็นขึ้นมาบ้าง พร้อมกับทำความเข้าใจสถานการณ์การเงินของหญิงสาวได้ แล้วทำไมไม่บอกเขากันนะว่าไม่มีรถใช้ ไม่อย่างนั้นเขาเอารถอีกคันให้ยืมแล้ว ที่บ้านเขามีอยู่ตั้งหลายคัน ไม่หวงของกับเมีย แล้วก็ลูกสาวหรอก แต่ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดอะไรตอนนี้ เขาเป็นห่วงแสนหวานที่มองเขาตาแป๋วมากกว่า ทั้งมลพิษ ทั้งละอองฝน ต่างรุมเร้าลูกสาวตัวน้อยของเขาเป็นการใหญ่แล้ว ขืนปล่อยให้เป็นอย่างนี้แสนหวานต้องไม่สบายแน่ ขึ้นรถก่อน เดี๋ยวผมจะไปส่ง เอ๊ะ เอ๊ะอะไรของคุณ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวรักกลับเองดีกว่า รักจะเรียกแท็กซี่ แสนรักรีบบอก เพราะรู้ทันว่าสมุทรต้องกลัวลูกของเธอตากละอองฝนนานแน่ โดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้ว สมุทรก็เป็นห่วงทั้งสองคนนั่นแหละ ฝนตกแล้วเรียกรถยากนะรัก ไม่ต้องรอรถแล้ว ไปกับผม ผมจะไปส่ง แสนรักทำท่าจะเถียงอีก กระนั้นก็ต้องหยุดเมื่อสมุทรคะยั้นคะยอ จะมัวยืนคุยตรงนี้อีกนานไหม เดี๋ยวหนูหวานก็ไม่สบายหรอก ฝนเริ่มลงเม็ดใหญ่แล้วนะ ลูกไม่สบายขึ้นมาจะแย่เอา ตอนนี้เองที่แสนรักได้สติและมีความคิดเห็นตรงกับชายตรงหน้าทันที ถึงจะไม่อยากยุ่งกับเขา แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เธอจำต้องเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับลูกสาวของตัวเอง โอเคค่ะ งั้นรักขอรบกวนด้วยนะคะ เธอรีบพูดเร็วๆ สมุทรก็พยักหน้า ก่อนที่จะถอดเสื้อสูทออกเพื่อเอามากางกันละอองฝนให้กับแม่ลูกคู่นี้ ก้าวเร็วๆ อย่าให้ฝนโดนตัวลูก เป็นห่วงลูกมากกว่าเมียอีก แสนรักเหล่มองเล็กน้อยแต่ก็ทำตาม กระทั่งมาถึงตัวรถ สมุทรรีบเปิดประตูให้สองแม่ลูกเข้าไปนั่งที่เบาะข้างคนขับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว เขาก็ลดสูทในมือลง ตรงไปประจำยังตำแหน่งคนขับ แล้วรีบขับเคลื่อนออกไป ก่อนที่จะถูกตำรวจจับข้อหาจอดรถในที่ห้ามจอด บรรดารถข้างหลังบีบแตรใส่ระงมแล้ว สงสัยเขาน่าจะถูกด่าพ่อล่อแม่ไปแล้วล่ะ ทว่าจะถูกด่าสมุทรก็ไม่สนใจหรอก เขาสนใจสองคนข้างกายมากกว่า แสนรักล้วงเอาผ้าอ้อมในกระเป๋าสะพายข้างมาซับหยาดน้ำฝนบนดวงหน้าจิ้มลิ้มของแสนหวานเป็นพัลวัน ไม่ลืมเช็ดเส้นผมที่ชื้นน้อยๆ ด้วยกลัวว่าลูกจะไม่สบาย สมุทรเห็นแล้วก็ขมวดคิ้วขึ้นมา พร้อมกับยื่นมือไปลดความแรงของเครื่องปรับอากาศลง ทีหลังอย่าพาลูกมายืนตากลมตากฝนอย่างนี้นะ เสียงนั้นเรียกสายตาของแสนรักให้หันไปมอง ไม่มายืนอย่างนั้น แล้วจะกลับได้ยังไงล่ะคะ ลืมไปแล้วเหรอว่ารักไม่มีรถขับแล้ว ไม่ได้ลืมหรอก เขาจำได้แม่นเลยทีเดียวละ เพราะงั้นก็เลย ผมจะให้ยืมรถ รักจะได้ไม่ต้องมายืนรอรถเมล์ทุกวัน แสนรักตาโตทันที เพราะรู้ว่ารถแต่ละคันของเจ้านายเธอนั้นไม่ใช่รถญี่ปุ่นทั่วไป แต่เป็นรถยุโรปราคาแพงหูฉี่ เธอไม่กล้าเอามาขับหรอก ไม่ได้หรอกค่ะคุณสมุทร รักไม่กล้ายืมหรอกค่ะ ต่อให้เป็นรถญี่ปุ่นราคาแสนถูก เธอก็ไม่กล้ารบกวนเขาหรอก ทว่าสมุทรไม่พอใจกับคำตอบของหญิงสาวเลยแม้แต่น้อย ไม่ยืมแล้วจะกลับยังไง รักก็อย่าบอกผมว่าจะมารอรถอีก ผมไม่อยากได้ยิน แสนรักก็เลยปิดปากสนิท โอเค ไม่อยากได้ยินก็ไม่พูดก็ได้ เธอก็ไม่อยากถูกเขาทำหน้ายักษ์ดุใส่เหมือนกัน โดยที่ไม่รู้เลยว่าที่สมุทรพูดจาอย่างนั้นเป็นเพราะเป็นห่วง ห่วงทั้งแสนรักและแสนหวานนั่นแหละ เขาทอดถอนหายใจออกมาก่อนจะแก้ตัวให้หญิงสาวมีสีหน้าดีขึ้น ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณนะ ผมแค่เป็นห่วง ห่วงหวานน่ะเหรอคะ ใช่ สมุทรตอบรับ ยังเด็กอยู่ ต้องมารับมลพิษไม่ดีเข้าร่างกาย จะป่วยเอาง่ายๆ เรื่องนี้แสนรักรู้ แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่นนี่นา กระนั้นเธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป ได้แต่นั่งเงียบแล้วฟังสิ่งที่สมุทรพูดเท่านั้น ความจริง ผมก็เป็นห่วงคุณด้วย เลิกงานมาเหนื่อยๆ ยังจะต้องกระเตงลูกโหนรถเมล์อีก มันอันตราย แสนรักเหลือบมองเขาอีกที ขณะที่สมุทรเองก็หันหน้ามามองเธอ ถ้าไม่ยอมยืมรถผมไปขับ เอาอย่างนี้แล้วกัน ยังไงคะ ผมจะไปส่งคุณกับลูกทุกวัน แต่ว่า ไม่มีแต่นะรัก ผมจะไปส่ง สรุปตามนี้ แล้วก็เป็นแสนรักที่พูดไม่ทันสมุทรอีกตามเคย เพราะเกรงใจว่าเขาเป็นเจ้านายด้วยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนัก แสนรักถึงไม่เถียงกลับ ได้แต่นั่งเงียบ ปล่อยให้สมุทรชำเลืองมองแล้วขุ่นใจขึ้นมาน้อยๆ เวลามีเรื่องอะไร แสนรักมักจะเก็บเงียบอยู่คนเดียวทุกที ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการทำงานหรือเรื่องอะไร เธอก็มักจะเงียบอย่างนี้ ให้เขามารู้ทีหลังตลอด ซึ่งเขาไม่ชอบเลย เขาอยากรู้ว่าเธอคิดอะไร ลำบากใจเรื่องไหน เขาจะได้ช่วยแบ่งเบา แต่เหมือนตอนนี้จะไม่เหมาะที่จะพูดคุยเรื่องนี้เท่าใดละมั้ง สมุทรจึงปิดปากสนิทบ้างเหมือนกัน ได้แต่นั่งฟังเสียงฝนที่ตกกระทบกระจกหน้ารถ ระคนกับเสียงอ้อแอ้ของแสนหวาน ก่อนที่เด็กน้อยจะผล็อยหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน และความเย็นจากเครื่องปรับอากาศ สมุทรหันไปช่วยขยับผ้าอ้อมปิดลำตัวของแสนหวาน ซึ่งนอนซบอกแสนรักเล็กน้อย ก่อนจะหันไปสนใจกับการขับรถดังเดิม ทิ้งให้แสนรักมองตามด้วยสายตาที่ยากจะอ่าน โดยที่เขาแสร้งทำเป็นไม่สนใจสายตานั้น อยากจะรู้เหลือเกินว่าผู้หญิงคนนี้คิดอะไรอยู่ เขาอยากจะรู้จริงๆเลย ใช้เวลานานใช่เล่นเลยทีเดียวกว่าที่จะมาถึงคอนโดของแสนรัก สมุทรไม่ได้ส่งสองแม่ลูกลงแค่หน้าคอนโดเท่านั้น ยังตามขึ้นมาส่งถึงห้องด้วยอยากรู้ว่าทั้งคู่อาศัยอยู่กันอย่างไร คอนโดแห่งนี้ไม่ใช่คอนโดราคาสูงอะไรมากนัก กระนั้นก็มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา อีกทั้งก็ไม่ได้เก่าเก็บ เป็นคอนโดที่เพิ่งจะสร้างเสร็จไม่กี่ปี ทำให้สมุทรพอจะเบาใจขึ้นมาได้ว่า สองแม่ลูกอาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี สะอาดสะอ้าน มิหนำซ้ำ ห้องที่แสนรักและแสนหวานอยู่ก็ใหญ่พอสมควรทีเดียว มีห้องนอนแบ่งออกเป็นสองห้อง ห้องนั่งเล่น ห้องครัว และส่วนของระเบียง ทุกอย่างด้านในถูกจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยทีเดียว ต่างจากที่เขาคิดอยู่มากโข คิดว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวแถมทำงานนอกบ้านด้วย คงจะไม่มีเวลาดูแลบ้านสักเท่าไหร่ อาจจะรกหรืออะไรอย่างนั้น แต่พอได้เห็นความเป็นจริง กลับเป็นไปในทางตรงกันข้าม สะอาดมาก เขาถึงกับต้องออกปากชม แสนรักที่เพิ่งอุ้มลูกสาวที่ยังนอนหลับอุตุไปนอนที่โซฟาหันมายิ้มให้กับแขกไม่ได้รับเชิญ ที่ถือวิสาสะเดินเข้ามาสำรวจห้องนั้นห้องนี้ในพื้นที่ของเธอน้อยๆ ก่อนจะออกปาก ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่มาส่งด้วยนะคะ คุณสมุทรกลับไปได้แล้วค่ะ หญิงสาวออกปากไล่ไกลๆ ตอนนี้เธออยากจะพักผ่อนมากกว่า มามีแขกไม่ได้รับเชิญเสนอหน้าอย่างนี้ เธอจะพักผ่อนได้อย่างไร รักไล่ผมเหรอ แล้วแขกไม่ได้รับเชิญก็หน้าด้านหน้าทนเสียด้วยนะ โดนไล่แล้วยังไม่รู้สึกตัว ยังมีหน้ามาถามกลับ เปล่าค่ะ รักแค่บอกคุณว่ากลับได้แล้ว ไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว เป็นอย่างนี้แสนรักจะกล้าบอกไปตามตรงได้อย่างไรเหรอว่า เออ ไล่ ได้แต่บอกเลี่ยงไปตามมารยาท พร้อมกับหวังว่าสมุทรจะกลับไปเสียที ทว่าชายหนุ่มไม่กลับ ไม่กลับไม่ว่า ยังจะเดินไปนั่งตรงปลายเท้าของแสนหวานที่หลับปุ๋ยอยู่อีก ทำให้แสนรักต้องรีบกระซิบบอก เดี๋ยวหวานก็ตื่นหรอกค่ะ เบาๆหน่อยคุณสมุทร หวานนอนหลับยากนะคะ นอนหลับยากเหรอ ก็เห็นหลับเก่งออก แทนที่เขาจะฟัง ดันถามกลับมา ทำให้แสนรักต้องลอบพลูลมหายใจ ตอนกลางวันหลับเก่งค่ะ แต่ตอนกลางคืนหลับยาก ตอนนี้หวานหลับแล้ว รักก็ไม่อยากให้คุณทำให้ตื่น รักกลับมาเหนื่อยๆ ก็อยากจะนอนเหมือนกันนะ หญิงสาวว่าไปตามตรง สมุทรเลยพอจะเข้าใจว่าชีวิตของแสนรักเป็นอย่างไร เลี้ยงลูกตัวคนเดียวก็ว่าเหนื่อยแล้ว ยังต้องทำงานนอกบ้านด้วย เลี้ยงลูกไปด้วย คงเหนื่อยเป็นทวีคูณ ถ้าอย่างนั้น งั้นผมจะคอยดูหนูหวานให้ ถ้าหนูหวานตื่น ผมจะกล่อมเอง รักนอนได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วง จู่ๆก็เสนอตัวเสียอย่างนั้น ทำเอาแสนรักเบิกตาโตเลยทีเดียว คุณสมุทรว่าอะไรนะคะ ส่วนเขาก็ทำหน้าตาไม่รู้สึกรู้สา จะอะไรล่ะ ผมก็จะอยู่ค้างคืนที่นี่ ช่วยรักดูแลลูกไง ใครรับเชิญมากันฮะ แสนรักอึกอึกอักอัก ขณะที่สมุทรมีท่าทีไม่ยี่หระ รักไปอาบน้ำกินข้าวแล้วเข้านอนซะ ถ้าหนูหวานตื่น ผมจะดูแลเอง พูดอย่างเดียวไม่พอ ยังจะยื่นมือไปจับเท้าเล็กๆนั่นลูบอีกต่างหาก แสนหวานส่งเสียงอืออออกมาเล็กน้อย ทำเอาแสนรักต้องรีบออกปากดุอีกครั้ง อย่าแย่หวานสิคะ แล้วก็กลับไปได้แล้ว รักไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ ในเมื่อหน้าด้านหน้าทนอย่างนี้ เธอก็ต้องบอกเขาไปตรงๆ หากแต่สมุทรไม่สนใจอะไร นอกเสียจากจะพิงพนักโซฟาด้วยท่าทีสบายๆ เหนื่อยขนาดนี้ ยังจะบอกอีกว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือ ผมช่วยดูลูกแหละดีแล้ว รักจะได้สบายบ้าง ไปไปอาบน้ำซะ ไม่อย่างนั้นผมจะอาบให้นะ สมุทรพูดจริง ไม่ใช่คำขู่ ถ้าเจ้าของเรือนร่างอรชรยังยืนอยู่ตรงหน้า เขาพาเธอไปอาบน้ำตามที่พูดจริงๆแน่ คุณสมุทรกลับไปเถอะค่ะ แบบนี้รักไม่สบายใจนะคะ ซึ่งแสนรักก็ไม่ไปอาบน้ำตามที่เขาบอกจริงๆ ได้แต่ยืนพูดอะไรที่ไม่เข้าท่าอยู่ ทำให้สมุทรต้องส่งเสียงดุสวนกลับ ผมบอกให้ไปอาบน้ำไง แสนรักชักสีหน้าขึ้นมาน้อยๆ นี่บ้านรักนะคะ คุณสมุทรจะมาวางอำนาจบาตรใหญ่เป็นเจ้านายรักที่นี่ไม่ได้ รักยอมให้คุณเป็นเจ้านายเฉพาะในที่ทำงานค่ะ ถึงจะไม่ใช่บ้านจริงๆของเธอ เป็นคอนโดที่บิดาของสมุทรเช่าให้เธออยู่ก็เถอะ กระนั้นหญิงสาวก็หมายรวมว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนตัวของเธอและลูก ทำให้ต้องสู้ขึ้นมา ส่วนสมุทรก็มองดวงหน้าคมของสาวสวยแล้วพ่นลมหายใจออกมาเต็มแรง ผมไม่ได้วางอำนาจบาตรใหญ่ ผมแค่อยากให้รักพัก รักพักแน่ถ้าคุณกลับไป อย่ามาอยู่อย่างนี้เลยนะคะ รักลำบากใจ รัก ไปอาบน้ำ คำพูดของหญิงสาวไม่เข้าหูเลย เขายังคงเอาแต่ใจ ทำให้แสนรักต้องเสียงแข็ง ไม่ค่ะ จนกว่าคุณจะกลับออกไป เชิญค่ะคุณสมุทรกลับไปได้แล้ว ไม่ว่าเปล่า จะเดินไปเปิดประตูให้เขาด้วย หากแต่ก็ต้องชะงักเมื่อสมุทรว่าขึ้น ผมเตือนรักแล้วนะ หลังจากนั้นก็ผุดจากโซฟา ตรงเข้ามาคว้าข้อมือของหญิงสาวเอาไว้ ผมบอกรักว่าถ้าไม่ไปอาบน้ำ ผมจะอาบให้เอง จำได้ไหม แสนรักกลืนน้ำลายลงคอในตอนนี้ จ้องมองสายตาคมที่มองมายังเธอนิ่ง ก่อนจะบิดข้อมือเพื่อให้หลุดจากการเกาะกุม อย่าทำแบบนี้กับรักนะคะ เราไม่ได้เป็นอะไรกัน แล้วคำพูดของเธอก็ไปกระตุกต่อมไม่พอใจของคนฟังเสียอย่างนั้น ไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างนั้นหรือ สงสัยคงต้องทวนความจำให้เธอเสียแล้ว ไปอาบน้ำ มา ผมพาไป สมุทรออกแรงดึงให้หญิงสาวเดินตามไปทันที แสนรักทำหน้าตาตื่น ร้องโวยวายออกมา คุณสมุทร ชิ เดี๋ยวหนูหวานตื่น จะตื่นก็ให้ตื่นเถอะ ตอนนี้แสนรักไม่สนใจแล้ว เธอไม่อยากให้เขามาทำรุ่มร่ามแบบนี้ ปล่อยรักนะคะ ผมบอกว่าเดี๋ยวหนูหวานตื่นไง ว้าย ไม่ฟังไม่ว่า ยังจะถือวิสาสะอุ้มเธอขึ้นในอ้อมแขนอีกด้วย แสนรักโวยวาย แต่ได้ไม่นานก็ต้องเงียบ เมื่ออีกฝ่ายกระซิบมา อยากให้ลูกตื่นมา เห็นพ่อแม่ทำเรื่องสนุกๆกันอยู่หรือไง เบาๆสิรัก ทำเรื่องสนุกๆบ้าบออะไรกัน เธอไม่ได้ทำอะไรเสียหน่อย มีแต่เขาที่ทำ ที่สำคัญ เขาไม่ใช่พ่อของแสนหวานเสียหน่อย ไม่ใช่ ไม่รู้ทำไมพอคิดมาถึงตรงนี้แล้ว แสนรักก็ต้องหยุดคิดไป เธอไม่กล้าจะเอ่ยคำนั้นออกมา ได้แต่เงียบกระทั่งอีกฝ่ายอุ้มเธอมาถึงยังห้องน้ำ เอาล่ะ ทีนี้ก็ถอดเสื้อผ้าออกซะ แสนรักได้สติอีกครั้ง มองหน้าคนพูดทันใด ทำไมต้องถอดต่อหน้าคุณด้วยคะ อ้าว ก็ผมบอกแล้วไงว่าจะอาบน้ำให้ รักจำไม่ได้เหรอ ตระหนักขึ้นมาได้ในตอนนี้ แต่ไม่นึกว่าสมุทรจะเล่นแง่กับเธออย่างนี้นี่นา รักอาบเองได้ค่ะ คุณสมุทรไม่ต้องลำบาก ถอดเสื้อผ้าออกซะรัก ไม่อย่างนั้นผมถอดให้นะ ไม่พูดเปล่า มือก็ยื่นมารุ่มร่ามบนกระดุมเสื้อเชิ้ตของหญิงสาวแล้ว แสนรักเอี้ยวตัวหลบอย่างรวดเร็ว รักทำเองได้ค่ะ คุณสมุทรออกไปเถอะนะคะ คำพูดนั้นวิงวอนเสียเหลือเกิน สมุทรเลยดึงมือกลับมา แต่ก็ยังไม่ออกจากห้องน้ำไปไหนให้แสนรักได้มองอย่างมีคำถาม จนกว่าคุณจะถอดเสื้อผ้าออกหมด ผมถึงจะออกไป ไม่งั้นไม่แน่ใจว่าคุณจะอาบน้ำจริงไหม แสนรักถึงกับค้อนตาเขียว นี่มันไม่ใช่เรื่องเลยนะ สมุทรคิดอะไรอยู่ ทำไมเธอจะไม่รู้ แววตาที่มองมายังแสนรักวาววับระยับพราวไปด้วยความเจ้าเล่ห์เลยทีเดียว แสนรักมองแวบเดียว ก็รู้ถึงความต้องการของเขา จึงได้แต่ก้มหน้างุดด้วยไม่อยากจะสบตาให้ใจอ่อน ใจอ่อน หญิงสาวรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เพราะนานแล้วนะ ที่เธอไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ทางกายกับเขา พอได้เห็นสายตาอย่างนั้น เธอก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงวันเวลาเก่าๆ จนก้อนเนื้อในอกข้างซ้ายเต้นตึกไม่เป็นสัม ให้ตาย เธอยังคิดถึงเขาอยู่อีกหรือเนี่ย แสนรักไม่อยากยอมรับเลย เธออยากจะลืมเขาไปให้หมด แต่แล้วสมุทรก็ทำให้เธอต้องหวนรำลึกถึงความหลังขึ้นมาอีก เมื่อจู่ๆเขาก็ช้อนปลายคางเธอขึ้นมา ทำไมรักไม่ยอมสบตาผม สมุทรถามอย่างมีเลศนัย เขารู้ดีอยู่เต็มอกว่าที่แสนรักหลบสายตาเป็นเพราะไม่อาจทนสายตาของเขาที่มองมาได้ กระนั้นก็ยังถามไปด้วยอยากจะรู้ความในใจของหญิงสาว ไม่มีอะไรค่ะ แสนรักก็ไม่อยากจะบอกหรอกว่าเป็นเพราะคิดถึงเขาขึ้นมา ได้แต่เอียงใบหน้าหลบแล้วปฏิเสธ ผมไม่เชื่อว่าไม่มีอะไร สมุทรเป็นคนดื้อ ไม่ว่าอย่างไร เขาก็ต้องเอาคำตอบให้จงได้ ถ้าแสนรักดื้อ เขาก็จะดื้อให้ยิ่งกว่า รักบอกว่าไม่มีอะไรไงคะ คุณสมุทรจะค้างที่นี่ก็ค้าง แต่ออกไปจากห้องน้ำได้แล้ว รักจะได้อาบน้ำ แล้วก็เป็นแสนรักที่ต้องยอมอ่อนข้อให้ เธอยินยอมให้คนตรงหน้าได้ค้างคืนในที่ของเธอ แต่ไม่ยอมให้เขาได้แตะต้อง สมุทรก็ไม่แตะต้องเธอหลังจากนั้น ทว่าก็อดถามไม่ได้ รักคิดถึงผมใช่ไหม คำถามนั้นเรียกให้แสนรักสบตาคนถามอีกครั้ง แววตาของสมุทรเว้าวอนอยากได้คำตอบยิ่งนัก ทว่าแสนรักกลับ รักไม่ อยากจะปฏิเสธแต่ก็พูดอะไรไม่ออก เมื่อจู่ๆสมุทรก็ขยับเข้ามาใกล้แล้วกระซิบถามอีกครั้ง คิดถึงผมใช่ไหมรัก เธอคิดถึงเขาจริงๆนั่นแหละ คิดถึงมาก คิดถึงเสียจนไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดี รักจะได้อาบน้ำไหมคะ เธอเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นแล้วกัน ทว่าผิดอย่างมหันต์ที่พูดออกไปอย่างนั้น เพราะนอกจากจะทำให้สมุทรไม่ยอมไปไหนแล้ว เขายังจะกระเถิบเข้ามาใกล้ชิดเธอจนเธอต้องถอยหลังหนีไปจนชนผนังห้องน้ำ ได้อาบแน่ ผมจะอาบให้ เสียงทุ้มแหบพร่าหลุดออกจากริมฝีปากหยัก และแสนรักก็ยอมรับว่ามันช่างเซ็กซี่เหลือเกิน เธอนึกถึงตอนที่เขากระซิบข้างใบหูตอนร่วมรักขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะรีบสลัดใบหน้าเพื่อไล่ความคิดนั้นออกไป พร้อมกับยกมือขึ้นดันแผงอกแกร่งที่เข้ามาชิดเธอมากขึ้นเอาไว้ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะคุณสมุทร รักไม่ได้เป็นแบบเดิมแล้วนะ สมุทรไม่ฟัง เขาคว้าข้อมือทั้งสองของหญิงสาวเอาไว้ แล้วโน้มใบหน้ากระซิบข้างหู แล้วรักเป็นแบบไหน ก็รัก เธอสูดหายใจเข้าเต็มปอด รักไม่ได้รักสนุกเหมือนก่อนแล้ว รักมีลูกแล้ว ทำแบบนี้มันไม่ควร รักสนุกที่เธอว่า เธอหมายถึงตอนที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขานั่นแหละ สมุทรไม่ใช่คนโง่ ทำไมจะไม่เข้าใจที่เธอพูด มีลูกแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอะไรกันไม่ได้นะ ลูกไม่รู้หรอก ผมจะไม่ส่งเสียงดัง แล้วก็ทวีความดื้อดึงขึ้นมา จูบแผ่วลงมาบนซีกหน้าคมสวยให้แสนรักให้ผินหน้าหนี รัก แล้วทำไมรักจะต้องยอมคุณด้วย เธอยังคงแข็งขืน ไม่ยินยอมแต่โดยดี สมุทรพรูลมหายใจออกมา ต้องให้เขาพูดจริงๆใช่ไหม อ้าว พูดก็พูด ก็ผมเป็นผัวรัก แล้วก็เป็นพ่อของหนูหวานด้วย ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ เท่านั้นแสนรักก็มองใบหน้าหล่อเหลานิ่ง นิ่ง เสียจนสมุทรไม่รู้เลยว่าคนตรงหน้าคิดอะไรอยู่ ได้แต่สังเกตเห็นความวูบไหวในดวงตาคู่นั้น ทำให้เขาต้องโน้มหน้าลงไปจูบเบาๆ ลงบนริมฝีปากบาง ผมรู้ว่ารักเองก็คิดถึงผม เรื่องนั้นแสนรักไม่เถียง แต่เธอก็ไม่ได้ตอบรับ ได้แต่ยืนนิ่งให้สมุทรได้แนบชิดมากยิ่งขึ้น อย่าปฏิเสธผมเลยรัก ให้ผมได้ดูแลเถอะ แง่ เป็นเสียงของแสนหวาน ซึ่งเป็นเสียงที่ทรงพลังอำนาจเป็นอย่างมาก เพราะพอทั้งคู่ได้ยินต่างก็พากันผละออกจากกันอย่างรวดเร็ว แสนรักทำหน้าไม่ถูก ได้แต่มองสมุทรที่ได้สติก่อนจัดเสื้อผ้าของตนให้เข้าที่ให้ ไปดูหนูหวานก่อน สงสัยจะร้องเพราะตื่นมาแล้วไม่เห็นใคร เขาว่าเร็วๆ แสนรักพยักหน้ารับเร็วๆเช่นกัน สติสัมปชัญญะกลับคืนมาแล้ว ก่อนที่เธอจะรีบออกจากห้องน้ำ เดินไปหาแสนหวานซึ่งลุกขึ้นนั่งร้องไห้งอแงอยู่ พลันอุ้มลูกขึ้นมากอดโอบจนกระทั่งเงียบไป โดยมีสมุทรเดินมายืนพิงประตูมอง พร้อมกอดอกอมยิ้ม จากนั้นก็เป็นเธอที่ไม่กล้าสบตาเขา จะไปกล้าสบตาได้อย่างไรล่ะ เมื่อกี้นี้เธอทำบ้าอะไรมา เธอรู้ตัวนะ ถึงจะเพิ่งมารู้ตัวตอนนี้ก็ตามทีเถอะ ส่งหนูหวานมาให้ผมไหม รักจะได้ไปอาบน้ำจริงๆสักที แล้วเขาก็เรียกสายตาของเธอไปอีกครั้ง แสนรักพรูลมหายใจออกมา ยอมส่งแสนหวานที่เงียบไปแล้ว ให้สมุทรอุ้มแต่โดยดี ขณะที่แสนหวานเองก็โผล่เข้ากอดลำคอแกร่งของชายหนุ่มด้วย เรียบร้อย เอาล่ะคุณแม่ไปอาบน้ำได้ สมุทรว่ามาอีกครั้งพร้อมกับโยกตัวไปมา หยอกล้อกับแสนหวานที่ตาแป๋วแล้วในตอนนี้ อยู่เล่นกับพ่อขาก่อนนะคะ ให้คุณแม่ไปอาบน้ำก่อนเนอะ เห็นทีแสนรักคงต้องไปอาบน้ำจริงๆแล้วล่ะ งั้นรักขอตัวนะคะ แสนรักว่าก่อนพาตัวเองกลับเข้ามาในห้องน้ำ แล้วยกมือขึ้นปิดหน้าด้วยความสับสนเหลือกำลัง ภาพของสมุทรที่ทำให้เธอสุขสมเมื่อครู่ ไหลเวียนเข้ามาในหัวไม่หยุดเลย จนเธอร้อนวูบไปทั่วร่าง ทั้งๆที่ไม่มีใครมากระตุ้นเร้าอารมณ์ใดๆอีกครั้ง ให้ตายเถอะ เมื่อกี้เธอทำอะไรลงไปนะ เป็นเรื่องบ้าบอคอแตกมากที่สุดเลย